ญาญ่าแชร์โมเมนต์สุดน่ารัก เพื่อนซี้คนนี้ร้องเพลง Happy Birthday ให้ ก่อนทิ้งท้ายเป่าฟูฟู ฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบเอ็ด ปี แบบแฮปปี้มาก ๆ สำหรับนางเอกสาวสุดฮอต ญาญ่า อุรัสยา ที่มีครอบครัวและเพื่อน ๆ มาร่วมฉลอง รวมถึงแฟนคลับที่ทำ food truck ส่งถึงกองถ่าย และร่วมคอมเมนต์อวยพรกันอย่างล้นหลาม เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยล่าสุดวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวญาญ่า อุรัสยาได้แชร์โมเมนต์สุดแฮปปี้ในวันคล้ายวันเกิดของเธอลงในอินสตาแกรม และก็ยังมีอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักกับการอวยพรวันเกิดพี่ญ่าจากน้องแอบิเกลลูกสาวตัวน้อยของชมพู่อารยา ที่ทั้งร้องเพลง Happy Birthday ให้ แถมยังปิดท้ายด้วยการช่วยเป่าเค้กทิพย์แบบฟูๆ บอกเลยว่าน่าเอ็นดูสุดๆ จนหลายคนเห็นแล้วใจละลายไปตามๆกัน
ไก่นี่ไก่นะ
เออเสียงดังๆสิเสียงดังๆเอ
อ่ะ ร้องเพลงอ่ะหนึ่งสองสาม
อ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ